โอ้โห ดูมันดูมัน จะเอาแหวนเพชรเม็ดโตมาเซอร์ไพรส์แต่ว่ามาเซอร์ไพรส์ในโถส้วม จะบ้าเลยคนดีๆที่ไหนเขาทำกันวะเนี่ย โอ้โห เหม็นขี้ไปหมด นี่มันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ว่าตรงนี้ได้ไหมปึ๊บนี่เลย ดึงไปเลยค่ะนี่ ลงไปในชักโครกกันแหละค่ะ ไปตายอยู่ในนั้นแหละ อุ้ยตายละไอคนนี้มันฆ่าผู้หญิงคนนี้นี่ เราจะต้องช่วยมันหรือว่าอะไรคืออะไรยังไง ลบกระเป๋าทิ้ง อ๋อ ตรงนี้ไง มันมีปืนอยู่ เฮ้ย police มาจับมันเลยค่ะ มันฆ่าคนค่ะ อุ้ยอีนี่มันร้ายมากดูดิ แต่งงานปุ๊บมันจะฆ่าอีตาลุงคนนี้เลย มันหวังสมบัติแน่นอนเลยทุกคน อย่างนี้มันจะต้องนี่ ให้ฟ้าผ่าไปเลยนี่แหลกเป็นผุยผงนิสัยไม่ดี อุ้ยอุ้ยตายละอุ้ยตายละ อยู่ดีๆมาตีท้องก็เฉยเลยทำไมอ่ะ มึงไม่เคยอ้วนหรือยังไง เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เข็มขัดนี่ มึงนี่มันปลอมจริง ๆ เลยนะเนี่ย จริง ๆ มึงก็อ้วนไง มึงก็เอาเข็มขัดมารัดทำมาเป็นล้อเลียนเขา โอ้โห สุดยอดเลยพี่ โอ้โห สับจานแตกเป็นชิ้นๆ โอ้โห โคตรโหดเลย แต่ว่าขนพี่เขาดกดำมากเลยนะน่ะ ลองกระทะดิ ลองกระทะพี่ ฟึบนี่ อุ้ย มือแตก มือแตก โอ้ย นึกว่าจะแน่ โอ้โห อีลุงคนนี้ มึงกินไม่ได้สนใจเด็กเลย เห็นไหมเด็กมันหิวข้าวเนี่ย มึงไม่มีน้ำใจให้เด็กกินเลยเหรอโอ้โหแบบนี้มันต้องนี่เลย กินหนูเข้าไปซะ นี่เรียบร้อย อ้ำเป็นยังไง <laughs> อ้วกแตกนี่ โทษฐานที่ไม่แบ่งให้เด็กมันกินบ้างเลย ขี้เหนียวชิบหายหุยดูเหมือนว่าไอ้หมวกเขียวนี่มันจะมาล่าสัตว์นะเนี่ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ละนี่ มึงก็ตายไปซะนี่เลย ตายแทนสัตว์จะได้รู้สึกบ้างว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนเป็นยังไง โอ้โห ดูผู้หญิงคนนี้ดิ ใจดำมากเลยนะเนี่ย ปล่อยให้ผู้ชายคนนี้ตากฝน โอ้โห อีเจนี่มันร้ายจริงๆนี่เลย ตากฝนไปด้วยกันเลยจ้านี่ เปียกๆให้เหมือนกัน อุ้ยตายแล้ว วิกหลุด โอ้โห สภาพดูไม่ได้เลยนะเจ๊ เฮ้ย นี่มันจะยิงนกว่ะ เฮ้ยทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ เฮ้ย ลบป้ายทิ้ง จะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูกัน ดูดิ ลบป้ายทิ้ง ฟึบฟึบลบ เอาโถยทำไมลบไม่ได้วะ อ๋อ นี่ไง ลบเก้าอี้ นี่ ตกไปซะเรียบร้อย นิสัยไม่ดี ชอบทำร้ายสัตว์ ถ่ายรูปหน่อยนะคะท่านประธาน แชะ อุ้ยดูเหมือนว่ามันกำลังจะถ่ายรูปใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวก่อน มันมีปืนอยู่ในลำกล้องนี่ ยามจับมันไปเลย โอ้โห อีนี่นี่มันร้ายมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเจ๊ลูกเจ๊กำลังตกหน้าต่างแล้วนะ โอ้โห ฟังเพลงไม่ได้สนใจอะไรเลยอุ้ยอีนี่มันต้องเจอสเก็ตบอร์ดนี่ลื่นไปเลย รู้หรือยังว่าลูกกำลังจะตกหน้าต่างเนี่ย โอ้จะบอกนะตำรวจไม่รู้จริง ๆ ว่ามันคือคน สงสัยตำรวจจะโง่นะฮะนี่เลยเอาข้าวโพดไปวางที่ปากนี่ให้อีกามันจิกอีกาช่วยหน่อยจิกข้าวโพดนี่ ให้ตำรวจมารู้สักทีว่านี่มันคือคนจริง ๆ ไม่ใช่หุ่นอีกาอีแร้งที่ไหน โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ยเอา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 แล้วไปตีค่ะเขาหลุดโอ้มึงนี่เออเขาก็พิการอยู่โอ้โหนิสัยไม่ดีอย่างงี้มันต้องเจอหน่อยแล้วเอาไม่ได้ อันนี้ดีกว่าปึ๊บนี่เชิบ อ่ะเจอไปซะลาวา เทใส่หน้าแม่งเลยนิสัยไม่ดีชอบแกล้งคนที่ไม่มีทางสู้ โอ้ยเจ๊ตดในลิฟต์นี่ โอ้ยเหม็นชิบหายเลยนะเนี่ย โอ้ยนิสัยไม่ดี อย่างนี้มันจะต้องทำอะไรดี ลบหูฟังนี่ทิ้งแล้วกันปรึบนี่ รู้หรือยังลุงว่าอีเจ๊คนนี้มันตด โอ้โห รู้ว่าตดปุ๊บเป็นลมปั๊บลุงงี้ไม่ลบหูฟังก็ดีอ่ะหุยตายแล้วมีคนโดนจับอยู่ในรถดิทุกคน อย่างนี้ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โหทำอะไรได้บ้าง มันมีบุหรี่ อ๋อ นี่ไงบุหรี่ ให้เจ๊สูบ ไม่ได้ว่ะเจ๊มันโดนมัดปากอยู่ ให้ไอ้นี่มาสูบนี่ อ๋อ นี่ไง ให้มันระเบิดตู้มไปเลย เรียบร้อย ฉันช่วยเจ๊สำเร็จแล้ว เอาเจ๊ลงมาสิ เจ๊จะนั่งทำไม โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ไอพี่คนนี้มันทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันจะทำร้ายหมาว่ะ อันนี้อะไรป้ายจราจรลบดีฝ่านะฮะ อู้รถชนไปเลย นี่ ขอบคุณมาก รถสีส้มที่ช่วยหมา ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ รู้เลยว่าเป็นคนไม่ดีแน่นอน นี่มันมีปืนพกอยู่ในกระเป๋าแล้วมีอะไรเนี่ย สวิตช์ระเบิดด้วย โอ้โห ชิบหายแล้ว อุ้ย นี่ไง มีไดนาไมต์อยู่ข้างบนด้วย เฮ้ย แต่ยิงนกพิราบเหรอ โอ้โห นิสัยไม่ดีเลย เจ้านกหนีไป อะไรเนี่ย มีไฟฟ้าอยู่ เออ นี่ไงสร้างเสาไฟฟ้า โอ้โห แล้วนกอ้วนมาจากไหน โอ้ ไฟช็อต <laughs> ไฟช็อตไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้ ไม่ใช่สิ อีหนูคนนี้มันกำลังลอกข้อสอบว่ะ โอ้โห ในกระดาษมันก็ไม่ได้เขียนอะไรเลยนะนะมึงมองอะไรก่อน เฮ้ย มันมีหมึกปากกาอยู่ โอเค นี่เทหมึกปากกาใส่ลงไปเลย ร้องไห้ ร้องไห้ เออ เป็นไง ตอนลอกการบ้านเพื่อนนะไม่คิด เฮ้ย มึงไปถุยน้ำลายใส่ลุงคนนี้เขาได้ยังไง เอ้า โถเอ้ย ไอ้นี่เนี่ย ไอ้คนรวยหัวกลวย เอ้ย นี่เลย อย่างนี้มึงต้องเจออะไรเนี่ย สเปรย์ฉีดไฟแดงไปเลยนี่ โอ้โห นี่เป็นไงรถชนตาย <laughs> โอ้ย โคตรเกลียดเลยไอ้พวกคนรวยนิสัยเสียพวกเนี้ย โอ้ย ช่วยด้วยค่ะ ฉันกำลังจะโดนโจรปล้น อุ้ยตังนี่ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยเอาตังไปไหนดี เอาตังมาวางไว้ตรงนี้ นี่ ล่อ ความกระโลภมึงโดนรถไฟชนไปเลยนี่ ฉันก็จะมีเงินช้อปปิ้งคนเดียว <laughs> อุ้ยในนี้มันมีคนตุยอยู่นี่ โอ้ my god เราจะต้องทำไงดี มันมีโอ้ยมีโทรศัพท์อยู่ อ๋อ นี่ไง เราจะต้องเก็บปืนก่อนนะฮะ เก็บหลักฐาน เก็บโทรศัพท์ ต้องเก็บเป็ดด้วยเหรอถามจริง เป็ดมันอะไร มันน่าพิลึกตรงไหน แล้วก็ไดร์เป่าผมนะฮะ เก็บไปเลย นี่ทำลายหลักฐาน แค่นี้เราก็ไม่โดนตำรวจจับแล้ว เดี๋ยวก่อนนะหญ้ามันไม่มีให้กินแล้วเหรอไปกินกางเกงเขาโอ้โห ไอ้วัวเอ้ย น่าสงสารจริง ๆ เลย โอเค UFO นี่ด้วยทำอะไรวะ อ๋อ นี่ไงวาดตรงนี้ โอ้โห แล้ว UFO คือดูดวัวเข้าไปเลย โอ้โห my god อันนี้อะไรเนี่ย ขอทานเหรอทำไมหน้าตาคือเจ้าเล่ห์มากเลย มันจะต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่นอนทุกคน ฉี่ใส่ไปเลยนี่ มันไม่ใช่ที่ที่จะมาตั้งขอทานไหมเนี่ย โอ้โห มันเป็นที่สาธารณะ โอ้ ช่วยด้วยครับ ผมกำลังจะโดนแม่มดคนนี้มันต้มแล้ว โอ้เราจะต้องช่วยผู้ชายคนนี้นะฮะ โอเค มันมีอะไรอยู่อ่ะเนี่ยใส่อ๋อปึ๊บใส่ลงไปเลยเฟิบอ๋อนี่เราต้องช่วยแม่มดใช่ไหมหรือว่าเราต้องช่วยไอ้ผู้ชายคนนี้วะโอเคใส่ปีกไปแล้วทำไมเมื่อกี้เอาไปใส่แล้วมันใส่ไม่ได้วะโอ้โหอุ้ยแต่ก่อนอ๋อกลายเป็นผู้ชายมีพลังขึ้นมานี่เราจะต้องช่วยแม่มดหรือว่าช่วยไอ้ผู้ชายคนนี้วะไม่เข้าใจอ๋อไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้นี่ว่าทำไมเนี่ยโอ้โหสแกนเลยสแกนเลยอันนี้มีตุ๊กตาโอเคบริสุทธิ์อุ้ยอีป้าคนนี้มันมีระเบิดโอ้โห เห็นแก่ๆแบบนี้ก็ร้ายใช่ย่อยนะเนี่ยโอ้ยตายแล้วเอาปลาเน่ามาขายให้ฉันได้ยังไงเนี่ยโอ้ตายตายตายโอ้พ่อค้าคนนี้นิสัยไม่ดีเลยนะฮะเอาปลาเน่ามาขายให้ลูกค้าได้ไงนี่เลยให้ปูมันหนีบจมูกไปเลยจะได้เข็ดจะได้จำมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดนะเว้ยยายแกถ้าไม่งั้นแกจะตายถ้าแกตุกติกอุ๊ยตายแล้วเราจะต้องช่วยคุณป้าคนนี้ใช่ไหมโอเคมันมีหนูกับชีสอยู่โอเคหนูกับชีสเป็นของคู่กันโอ้โหเดี๋ยว <laughs> มึงเป็นโจรภาษาอะไรวะเนี่ยแค่หนูตัวเล็กๆมึงก็กลัวโอ้โห ว้ายตายแล้วไอ้ตำรวจคนนี้มันไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลยหัวก็ร้านอยู่ดีๆมาทำตาหวานใส่แหวะจะอ้วก โอ้โหแล้วผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนว่าอ๋อ มันไม่ได้ท้องมันเอาเงินมามันขโมยเงินมาไว้ในเสื้อแหมมันร้ายจริงๆอ้าวแล้วลบไม่ได้ด้วยอ๋อเราต้องลบวิกอ๋อไอ้นี่มันเป็นผู้ชายโอ้โหแล้วหัวมึงโล้นฝ่าอีกหัวมึงน่าเกลียดฝ่าตำรวจเขาอีกโอ้โหเฮ้ยก๊อกซิล่านี่โอ้ยแม่ครับผมกลัวก๊อกซิล่าอุ้ยก๊อกซิล่ามานี่เลยสายไฟเฮ้ยคืออะไรวาดฟึบอ๋อวาดหางโอ้โหหางจิ้มสายไฟเป็นยังไงล่ะตุยไปเลยโอ้ยดูดิแมวตัวนี้มันคาบปลาทองอยู่สงสารน้องปลาทองจริงๆเลยเอากลับเข้าไปในโหลโอ้ยไม่ได้ว่ะเอากลับเข้าไปในโทรทัศน์ <laughs> โอ้โหนี่ฉุดกระชากลากดึงกันอยู่เฮ้ยปล่อยฉันไอ้ตาแก่นี่เอาเราจะลากไปไหนก่อนโอ้ยมันมีใบพัดอยู่ใบพัดทำไมโอเคเป่าผู้ชายเข้าไปเลยนี่โรคจิตนักนี่โอ้ยคนลามปามไปฉี่รถใส่สุสานเขาได้ยังไงเนาะโอ้โหนิสัยแย่มากแบบนี้มันต้องได้รับบทเรียนนี่เลยลบโลงศพนี่มาเลยผีดิบแดกไปเลยนี่ลากเข้าโลงไปเลยพี่โอ้เร็วเนี่ยเอาแล้วคุณตำรวจเข้ามาทำไมในนี้เกิดอะไรขึ้นสงสัยจะมีโจรเข้ามาในนี้แน่นอนนะฮะ อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงพิสูจน์ซิว่าใครคือคนหรือใครคือศพนี่ไงไอ้โจรมันอยู่ข้างบนวิไรอะใครเป็นคนฆ่าผู้ชายคนนี้อุ้ยตายละมันต้องมีฆาตกรตัวจริงอยู่เฮ้ยนี่ไงไอ้คนกลางมึงเจอเลยนี่ไงโอ้โหเป็นยังไงผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วเขาคือตำรวจนี่จับมันเลยพี่